สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูนะว่า วิธีการตอนกิ่งฝรั่งผมเนี่ยผมทำไงบ้างนะครับ ไปชมกันเลย วิธีการตอนกิ่งเนี่ยเป็นวิธีการที่นิยมมากที่สุด ผมจะพาไปดูกันว่าผมทำยังไง การตอนกิ่งฝรั่งในหน้าแล้งนะครับ คือหน้านี้จะเข้าหน้าหนาว ลมค่อนข้างที่จะแรงนะครับ เราต้องมีวิธีการรักษาความชื้น แล้วก็การป้องกันกิ่งหักนะ ถ้าไม่ป้องกันกิ่งหักเนี่ย ผมว่าโอกาสที่นะมันจะไปกับลมเนี่ยมีเยอะนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ผมนำมาใช้นะครับ ก็ทั่วๆไปนะ วิธีการตอนฝรั่งในหน้าแล้ง จะพูดถึงเรื่องของความชื้นก่อนเลย นี่สิ่งที่ต้องมีก็คือพวกฟอยล์สำหรับห่อที่เขานะครับที่เขารักษาความร้อนนะครับ พวกย่างปลาขายนะ เผาปลาเนี่ย แล้วก็อะไรอีก สิ่งผมใช้นะครับ มีผมใช้ cable tie ในการมัดนะ ผมจะไม่ใช้เชือกฟางอ่ะแล้วก็มีเชือกฟางอยู่นิดนึงนะ แล้วก็ไม้เนี่ยไม้ตรงเนี้ยนะครับเอาผมที่ก่อนเนี่ยไม้ตรงเนี้ยเราต้องใช้ดามกิ่งที่เราคว้านเปลือกออกแล้วนะครับเนี่ยมัดไว้เลยเนี่ยมัดไว้ทั้งสองฝั่งนะด้านหัวแล้วก็ด้านล่างนี้มัดเลย ผมเลือกใช้ cable tie เพราะอะไรนี่ครับ cable tie เนี่ยมันจะดึงง่ายมัดง่ายนะ มันเชือกฟางเราต้องใช้ความชำนาญแล้วก็ดึงมันใช้เวลานาน ผมถนัดใช้ cable tie นะครับ แล้วการใช้ฟอยล์นะ ใช้ฟอยล์หุ้มเพื่ออะไร นี่เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนี่การใช้ฟอยล์ก็คือเรื่องของการรักษาความชื้นนะครับถ้าเราหุ้มตุ้มเสร็จก็ใช้ฟอยล์อย่างเงี้ยหุ้มทีนึงเพื่อรักษาความชื้นของกิ่งฝรั่งที่เราตอนเพื่อให้มันออกรากง่าย อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลย ก็คือนี่ครับ น้ำยาเร่งรากเป็นยี่ห้อไหนก็ได้แล้วแต่เรานะแล้วแต่เราสะดวกลอง คือยังไงก็ต้องทานะครับ เพื่อให้มันออกรากเยอะออกรากได้ดีนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งด้วยนะก็คืออันนี้เป็นวิธีตอนกิ่งของผมง่ายๆนะผมก็เป็นมือใหม่ในการขยายพันธุ์ฝรั่งนะครับ ก็สำหรับคนที่กำลังคิดอยากตอนกิ่งฝรั่งหน้าแล้งหน้านี้จะเข้าหน้าหนาวลมแรงมากนะครับ ก็ลองมาทำวิธีของผมดู ผมรับรองเลยวิธีนี้ได้ผลแน่นอน เพราะคนที่ทำสวนมืออาชีพเนี่ยเขาทำกันแบบนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้สั้นๆนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ